ตาราอวอร์ดนำความชื่นใจมาให้ผู้สูงวัยที่ได้ทำหน้าที่เป็นครูของแผ่นดิน จนจวบจนอายุที่เข้าสู่วัยชรา ท่านก็ยังกล้าหาญที่จะบอกกับเราว่าท่านภูมิใจอย่างไรกับตาราอวอร์ดครั้งนี้ค่ะ
ทีแรกก็ไม่ทราบว่าคืออะไร แต่พอไปศึกษาแล้วว่าคืออะไรเนี่ย ต้องขอกราบชมคุณแม่ชีสันสนีที่ท่านคิดสิ่งนี้ขึ้นมาในปีสำคัญ ตาราเป็นนามพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ที่ถือศีล8ข้อที่แม่ชีท่านให้เป็นคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับรางวัล คือการให้ อย่างเป็นสุข การใช้อย่างเป็นสุข และการดำรงชีพอย่างเป็นสุข และเป็นสิ่งที่หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทาด้วยสติศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งของท่านพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ ท่านคงมองว่าเราให้วิชาแก่ผู้เรียนนะคะ แล้วก็ให้ทั้งทางสื่อและจริงๆ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังสอนหนังสืออยู่ แล้วก็ยังอบรม วัยรุ่นที่จะให้เขาเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติ เพื่อสืบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อไป เป็นความคิดที่แยบยลของคุณแม่ชีสันสนีอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงปรัชญาพระพุทธศาสนาที่ท่านนำมาใช้ทำธรรมสถานเท่านั้น แต่เป็นปรัชญาที่สอนคนอีกมากมาย
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย